สวัสดีครับ วันนี้ช่างอ้อนเห็นเพื่อนเก่ามา เพื่อนเก่ามาจากเกาะอะไรนะ
พิโลก
เพื่อนเก่ามาจากพิษณุโลกชื่อสังวานอะไรนะนามสกุล
ฉุดพิมาย
สังวานฉุดพิมายแล้วก็มาเจอกับคนตัดผมรุ่นใหม่ก็คือคุณมดแดงสีดำ ครับในชื่อเฟซชื่อมดแดงสีดำ
จ้าสวัสดีจ้า
ครับ คุณมดแดงสีดำครับ วันนี้จะตัดเป็นรองทรงหรือจะตัดเป็นทรง เปิดเหน็บในหลังรองทรง
เน็บในหลังรองทรง
ครับเชิญนะครับ
อนาคตอันเด็ดชัด
ครับวันนี้ช่างอ้อนก็ขอถ่ายทำด้วยตัดด้วยนะครับ เพื่อที่จะไปเล่น YouTube ให้คนเขาเห็นว่าช่างอ้อนไม่ใช่คนธรรมดาเนาะ นี่นะครับ ช่างแดงดูนี่เพื่อนสังวานเป็นชุดพิมาย ครับวิธีตัด ชาวเน็ตช่วยกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ วิธีตัดเหน็บในรองทรง ผมจะแบ่งผมโดยวิธีกิฟตัวละ10 บาท แล้วก็ไม่ต้องไปซื้อแพง ดันอย่างนี้แบ่งผม ปึ๊บ ช่วยกดแชร์กด subscribe ถึงมีคนแชร์อยู่ข้างหลัง ครับ มีคนช่วยด้วย
YouTube ไง
FC
ครับลง YouTube ครับนี่
YouTube ช่องอะไร
ช่องอจุดอ้อนกันงาช่างหล่อครับ
อ๋อเราไปเปิดหาโอ้แต่ว่า
พิมพ์ดูได้เลยครับอยู่ใน YouTube มันแหละ
มาเนี่ยเปิดไม่ได้ว่ะ
มันไม่มีเน็ต
ทูมุกล่มว่ะ
ครับ
ครับแล้วไม่ต้องเอาขาวหมากเลย
ครับผม
มารอบนี้ทูมุกเปิดไม่ได้เลย
ครับ อันนี้มันของ AIS 5G
แล้วล่ะพี่
ไปโชคดีครับ สังวานจุดพิมาย เพื่อนเก่าแก่เมื่อสมัย50 ปีที่แล้ว นี่ครับเหน็บในครับ ปิดสวิตช์ปั๊บแล้วก็เหน็บในอย่างนี้ปึ๊บ ให้มันเป็นเหน็บในไม่ต้องให้มันขาวมากให้จอนมันพอดีพอดีแล้วก็ถอดฟันปลอมออกแล้วก็ปรับฟันลงสันแล้วก็ทำอย่างนี้ให้มีนวลกลมกลืน
ลูกน้องไปไหนลูกน้อง
วันนี้เข้าพรรษาก็ขอลาไป้ตักบาตรเทโว
โอ เดี๋ยว
วันนี้เป็นวันพระใหญ่ คนที่มาฝึกงานก็คือซุปเปอร์เติ้ลเขาก็เลยไปทำบุญที่จังหวัดชัยนาท
ทีมงานช่างใจบุญ
ทีมงานท่านใจบุญ ครับ นี่ครับ แล้วก็กันเหลี่ยมโค้งสวยๆอย่างนี้นะครับ เมื่อวานนี่เห็นมาทำไฟอยู่ไม่ใช่ไงหรือเมื่อไหร่
ใช่ครับ
ที่เห็นรถว่าจะเดินออกไปถ่ายทำแล้วก็เลยว่าโอ๊ยเห็นรถไปไวโพดเว้ย
เมื่อวาน
ว่าจะเดินออกไปเอาสักคลิปอ่ะ
เมื่อวานมีงานด่วน
ก็เลยเดินไปไม่ทันเห็นรถไปรีบเลยเห็นทำไฟให้หัวหน้าเครือมั้ง
ครับ
ร้อยเอกเครือเหล็กพิมายแต่งชุดขาวไปช่วยงานครูปุ๋ย วันนั้น
วันนี้มีงานตำรวจน่าจะอยู่โรงพัก
อ๋อ วันนี้นะ
ครับ
นี่เขาเรียกเหน็บใน หลังลองทรงดูนะครับ ปึ๊บแบ่งแบบนี้ เหน็บในหลังรองทรงดูนะครับเอาตัวนี้ออกปึ๊บย้ายมาทางนี้ แล้วก็หลังรองทรงอันนี้เดี๋ยวเรามาแต่งขอบอีกทีนึงมันจะสวยมาก นี่ดูด้านหลังก่อนรองทรง ปรับฟันลงต่ำสุด เพื่อไม่ให้มันขาวมาก ครับนี่ตัดเป็นรองทรงมาแล้วตรงไหนไม่ดีเดี๋ยวเรามาเก็บแล้วเราก็จะแบ่งผมอีกครั้งนึง โดยใช้ตัวนี้เป็นตัวแบ่ง สามารถหวีขึ้นไปเหยียดได้ ถ้าเราใช้กิ๊บแบ่งก็ได้มันก็ดีแต่ว่ามันละเอียดแต่อย่างนี้มันง่ายสำหรับช่างอ้อนตัดผมไม่ต้องฉีดน้ำ ฟันเบอร์2มาสวมแล้วก็เอียงดู โดยไม่ต้องฉีดน้ำแล้วก็ไถอย่างนี้ ถ้าเราฉีดน้ำเราก็จะใช้กิ๊บเป็นตัวแบ่ง เพื่อที่จะหาจุดละเอียดจุดไกด์ไลน์แล้วก็ไดผมเป่าผมเซตผมด้วยพวกนั้นจะเป็นเรื่องของซาลอน ถ้ามาเป็นช่าง barber ก็จะใช้ระบบไม่ต้องฉีดน้ำก็ได้ฉีดน้ำก็ได้ครับ แล้วแต่ความถนัดของแต่ละบุคคล คือไม่จำกัดไม่แบ่งไม่ว่าไปกำหนดไม่ว่าเขา คือเราทำได้ขนาดนี้เราก็เอาขนาดนี้ ไอ้สิ่งที่ดีกว่านี้เขาก็ทำได้ผมก็ทำได้แต่มันช้า มันกินเวลาผม ผมก็เลยใช้ตัวนี้สาธิตให้ดูเป็นเคล็ดลับเทคนิคเท่านั้นแหละ จะด่าจะดุยังไงก็ขอโทษด้วยนะครับเนาะ ช่างอ้อนขอโทษแล้วก็ทำง่ายๆใครก็ทำได้ก็ลองทำดู เก่งไม่กลัว กลัวไม่เก่งคนเก่งคือคนที่ตายไปแล้วว่าเนาะ <laughs> ครับ <laughs> คนเก่งคือใครคนเก่งคือคนที่ตายไปแล้วใคร ผมถามหลวงพ่อพุธถามหลวง ปู่เสาหลวงปู่สิงห์แกเก่งแกก็ตายแล้วแกก็ไม่เหลือแล้วเนาะ พระพุทธเจ้าไม่เก่งแกก็สอนลูกหลานไว้ นี่คือสัจธรรมโลก โลโกอุตปาธิปัญญาแห่งโลก ปัญญาไม่เที่ยงโอโลโกก็ไม่เที่ยงโลกก็เป็นผู้ยิ่งใหญ่แล้วนะยังไม่เที่ยงอีกอุตปาธิก็แปลว่าดวงวิญญาณ ตายขึ้นดับไปเกิดขึ้นดับไปเป็นของธรรมดาของนักวิชาการ เก่งคือไม่เก่งไม่เก่งคือเก่ง อนาคตคือสิ่งที่ไม่รู้ ปัจจุบันคือ อยู่ทุกวันนี้ นิพพานคือ ไม่เห็นตัว ปัจจุบันนี้คือกรรมเห็นตัว กรรมกับนิพพาน กับอนาคตกับโลโก ตัวเดียวกันทั้งนั้นเลยนะครับเกิดแก่เจ็บตายเป็นของธรรมดา ขอบคุณครับชาวเน็ตครับเนาะ ที่กดไลค์กดแชร์ให้ช่างอ่อน ที่พูดไปจำเขามาไม่ใช่ไปท่องเอาเอง ใช่ไหม
ใช่ครับ
ผมจำเป็นต้นกำเนิดความคิดเหรอ ทำไมล่ะ ถ้าไม่จำมันจะคิดได้ไงล่ะ แล้วสิ่งที่ทำอยู่เรามันเป็นโจทย์ก็คือหาคำตอบคำตอบก็คือตัดผมรองทรงนี่แหละครับ เหน็บในรองทรงนี่แหละครับ ผมตัดเสร็จแล้วทีนี้ผมก็จะหวีดู นะครับเหน็บในรองทรงนี่เราก็จะมา ดูข้างๆอย่างนี้ว่ามันสวยไหมด้านหน้าเนี่ยเราจะเอาเสมอคิ้วบนคิ้วต่ำคิ้วแล้วแต่เราจะทำ ก็หวีดูก่อน หวีดูก่อน สมมุติว่าเราเอาข้างหน้าเนี่ยมันบนคิ้วเราก็ทำอย่างนี้สักลง สักลง หวีเฉียง45สักลงตรงคิ้วมันก็จะเท่ากับคิ้วสักลงบนคิ้วมันก็จะอยู่เหนือคิ้ว สักลงเปลือกตามันก็จะเท่ากับคิ้วสักลงปลายจมูกมันก็จะเหลือใต้ตา นี่คือเคล็ดลับของช่างอ้อนบอกแค่นี้แหละ เอาไปใช้ ถ้าเอาสักลงมาคิ้วมันจะอยู่บนคิ้วถ้าสักลงมากลางจมูกมันจะอยู่คิ้วถ้า ตรงจมูกมันจะอยู่ใต้ตาแค่นั้นเองครับเคล็ดลับ บอกไปให้ช่าง ที่อยากศึกษาอยากเล่าเรียนอยากติดตาม ทำตามก็ลองทำดู คนนี้เป็นช่างไฟประจำตำบลดงใหญ่ครับไฟเสียไฟรั่วไฟผุไฟพัง เป็นกองช่างดงใหญ่ช่างไฟฟ้าตำบลดงใหญ่ครับนี่ ชื่อจริงชื่อ ช่างมดแดงสีดำนะครับในเฟซไปกดดูได้เลยในไลน์มีด้วยมดแดงสีดำแล้วเขาช่วงนี้เขาไม่ค่อยเปิดเพราะเขากลัวเมียน้อยรู้หรือเปล่าไม่รู้นะ เขาไม่ค่อยเปิด
ไม่มี ไม่มีครับไม่มี
<laughs> ไม่มีครับไม่มีเขาบอก ที่ไม่เปิดเพราะว่ารำคาญมันเป็นหนักเครื่องเนาะ
ครับผม
คนเขาแชร์ไปเยอะ แกก็บอกว่ามันหนักเครื่องไม่อยากฟังไม่อยากเห็นเห็นแล้วมันก็อดติดตามไม่ได้ ครับ นี่ครับผมก็ทำให้ดูอย่างนี้แหละครับละเอียดเลย ปึ๊บเลย ครับ เอาละครับทีนี้ผมจะฉายให้ดูรอบเลยครับ ให้ชาวเน็ตได้รู้ว่าช่างอ้อนแกก็ทำเป็นเนาะ นี่ดูนะครับหน้าตาแกมดแดงสีดำนะครับ ปึ๊บเนี่ยช่างมดแดงสีดำอบต.ดงใหญ่ซ่อมไฟฟ้าตัดต้นไม้ทำลายต้นไม้ที่สูงถุงสูงถุงท่วมบ้านถุงอะไรก็เหมือนกันนะครับ นี่ครับ ใครต้องการบอกมาได้เลยเบอร์โทรอบต.ดงใหญ่อย่างเดียว ครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ ตัดผมครับตัดผม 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 ทำไมต้องตัดผม ผมมันคัน ผมมันแตกปลาย ผมมันยากไร้ ผมมันคนกระจอก ผมมันคนบ้านนอก ผม ตัดผมครับตัดผม ตัดผมครับตัดผม